วันนี้ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกา แผนกคดีภาษีอากร อ่านคำพิพากษาศาลฎีกา โดยวิธีถ่ายทอดภาพและเสียง ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ไปยังศาลภาษีอากรกลาง คดีระหว่างบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด โจทก์ กรมศุลกากร จำเลยที่หนึ่ง และกรมสรรพากร จำเลยที่สอง รวม สิบ คดี คิดเป็นทุนทรัพย์ รวม หนึ่งหมื่น ล้านบาทเศษ คดีทั้งสิบเรื่องโจทก์ฟ้องว่าระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โจทก์นำเข้าชิ้นส่วนรถยนต์เพื่อนำมาผลิตรถยนต์โตโยต้ารุ่นพรีอุส โดยอาศัยสิทธิตามประกาศกระทรวงการคลัง เรื่องการลดอัตราอากร และยกเว้นอากรศุลกากร ตามมาตรา สิบสอง และมาตรา สิบสี่ แห่งพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากร พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ และตามความตกลงระหว่างราชอาณาจักรไทยและญี่ปุ่นสำหรับความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ โจทก์จึงขอให้เพิกถอนการประเมินของเจ้าพนักงานประเมิน และคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ จำเลยทั้งสองให้การว่า การประเมินและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ชอบด้วยกฎหมายแล้ว ศาลภาษีอากรกลางพิพากษาให้เพิกถอนการประเมินและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษพิพากษากลับให้ยกฟ้อง โจทก์ฎีกาโดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากรเห็นว่าชิ้นส่วนรถยนต์ที่โจทก์นำเข้าเมื่อประกอบเข้าด้วยกันแล้วมีลักษณะเป็นสาระสำคัญของรถยนต์โตโยต้ารุ่น พรีอุส และสามารถนำไปประกอบเป็นรถยนต์โตโยต้ารุ่น พรีอุส ได้ทันที จึงต้องจำแนกเข้าประเภทพิกัดของชิ้นส่วนที่สมบูรณ์หรือสำเร็จแล้วที่นำเข้ามาโดยถอดแยกออกจากกันหรือยังไม่ได้ประกอบเข้าด้วยกันในฐานะที่เป็นชิ้นส่วนครบชุดสมบูรณ์ตามหลักเกณฑ์การตีความพิกัดอัตราศุลกากรท้ายพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากร พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงไม่ได้รับการยกเว้นอากรและลดอัตราอากรตามประกาศกระทรวงการคลังที่ออกมาเพื่อให้เป็นไปตามความตกลงเจเทปป้าและไม่ได้รับสิทธิยกเว้นอากรตามประกาศกระทรวงการคลังเรื่องการลดอัตราอากรและยกเว้นอากรศุลกากรตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากร พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ฉบับที่ สิบแปด ลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งไม่ได้รับสิทธิลดอัตราอากรในอัตราอากรขาเข้าร้อยละสามสิบ ตามประกาศกระทรวงการคลังเรื่องการลดอัตราอากรและยกเว้นอากรศุลกากรตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากร พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ การประเมินและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ที่คิดอัตราอากรขาเข้าร้อยละแปดสิบชอบแล้วส่วนประเด็นอื่นศาลไม่รับวินิจฉัยพิพากษายืน หลังจากนั้น โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยได้ออกหนังสือชี้แจงว่า วันนี้ศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษาคดีพรีอุสซึ่งเป็นคดีเกี่ยวกับการตีความอัตราอากรขาเข้าสำหรับชิ้นส่วนรถยนต์พรีอุส บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจึงใคร่ขอแถลงการเกี่ยวกับคำพิพากษาของศาลฎีกาดังกล่าวดังต่อไปนี้ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดขอแสดงความเคารพต่อคำพิพากษาของศาลฎีกาในวันนี้ ทั้งนี้คดีดังกล่าวนี้ มีประเด็นเกี่ยวกับการตีความข้อกฎหมายซึ่งยังไม่เคยมีการวินิจฉัยมาก่อนและเป็นประเด็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์และข้อตกลงทางการค้าระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น กล่าวคือ บริษัทได้ใช้สิทธิประโยชน์ตามอนุสัญญาระหว่างสองประเทศที่เรียกว่า ความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจไทยญี่ปุ่น เจเทปป้า เพื่อลดอัตราอากรขาเข้าในการนำเข้าชิ้นส่วนรถยนต์พรีอุส ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หน่วยงานราชการของไทยที่เกี่ยวข้องได้อนุมัติการใช้สิทธิประโยชน์ดังกล่าวแล้ว บริษัทจึงมีความเชื่อมั่นมาโดยตลอดว่าบริษัทได้ดำเนินการตามข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าสินค้าดังกล่าวอย่างถูกต้องมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรมศุลกากรได้ตีความกฎการนำเข้าชิ้นส่วนรถยนต์พรีอุสในแนวทางที่แตกต่างไปจากเดิมซึ่งทำให้บริษัทมีภาระภาษีและอากรขาเข้าเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก คำพิพากษาของศาลฎีกาในวันนี้ได้ตีความในแนวทางเดียวกันกับการตีความของกรมศุลกากร ดังนั้นเมื่อบริษัทได้รับสำนวนคำพิพากษาของศาลฎีกาแล้ว บริษัทจะศึกษารายละเอียดของคำพิพากษาและปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ต่อไป บริษัทขอยืนยันว่าบริษัทยึดมั่นที่จะประกอบธุรกิจของบริษัทให้เป็นไปตามกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องทุกประการ โดยบริษัทยังคงมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนอุตสาหกรรมรถยนต์ในไทยและพัฒนาสินค้าและบริการเพื่อให้ลูกค้าในประเทศไทยได้รับความพึงพอใจสูงสุดและเพื่อส่งเสริมพันธกิจขององค์กรในการขับเคลื่อนความสุขสู่สังคมไทย
心ない、そうですねって一言だけで救われるってことあるやん。ああいう態度っていつかね、泣きを見る。邪魔だから奥行ってください。
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ